สวัสดีค่ะ พบกับ ก้านกล้วยนะคะกับน้องเพชรพันล้านนะคะ คุณแม่ มาดูพี่ยามเฝ้าน้องนะคะ คุณแม่จ๋าพ่อเลี้ยงเดี่ยวนะคะโอ้ยนะคะน่าเอ็นดูเหลือเกินนะคะ คุณแม่จ๋า พี่กับน้องยืนเฝ้า พี่ยืนเฝ้าน้องนอนค่ะ คุณแม่ จังแม่นนาฮักแท้เนาะคุณแม่จ๋า เดี๋ยวให้ภาพบรรยายแล้วกันค่ะเดี๋ยวเพชรจะตื่นนะคะ คุณแม่ ดู ก้านกล้วยก็กินหญ้าน้องก็นอนนะคะหลับสบายเชียวเลยนะคะ โอ้ยเนาะ นานๆนะคะ คุณแม่จ๋าได้ชมภาพ พี่พายนะคะ เฝ้าน้องช้างนะคะ คุณแม่นานๆจะมีครั้งนะคะดู นอนด้วยกันค่ะพี่ก็ต้องเฝ้าน้องนะคะ ให้น้องนอนให้อิ่มนะคะ คุณแม่ ก้านกล้วยนะคะก็ต้องยืนเฝ้าตลอดเลยนะคะ ดู นอนไม่กระดุกกระดิกเลยนะคะคุณแม่ เสียงกรนโอ้ยนะคะ พี่ก็กินหญ้าเฝ้าน้องโอ้ยจะแม่นหนาหักแท้เนาะคุณแม่จ๋า อุ้ยแม่ตื่นแล้วแม่อุ้ยอุ้ย หลับไหมหลับไหม หลับไหมเพชรโอ้ย นอนอิ่มแล้วครับพี่นะคะดู ลุกแล้วลุกแล้ว โอ้ยนะคะ พี่ต้องยืนเฝ้าตลอดนะคะ โอ้ยห่วงกันห่วงคิดถึงคิดถึงดู ดูเพชรยังงงๆกำลังตื่นงงเงียมาอยู่โอ้ย กำลังนอนอิ่มๆเลยพี่นะดู พี่ถาม น้องทำไมตื่นเร็วจังน้องนะคะดู กำลังงงเงียแม่กำลังตื่นนอน นี่ทำตามพี่แล้วโอ้ยถาม พี่นอนหรือยังครับดูแม่ <laughs> โอ้ยนอนนอนนอนเด็กน้อยนะคะเด็กน้อยกับพี่นะคะ ช่างน่ารักเหลือเกินนะคะคุณพ่อคุณแม่จ๋าดู ถามถ่ายนอนนะนอนนะคนดีดูแม่แม่โอ้ย <laughs> พี่ห่วงน้องพี่ห่วงน้องโอ้ยทำไมตื่นเร็วจังนะ <laughs> นอนหลับสบายไหมนะคะ แม่ลุกมาก็กินหญ้าด้วยกันต่อนะคะ โอ้ยนะทั้งแม่น่าเอ็นดูจริงๆเลยนะคะคุณแม่ พี่ก้านกล้วยก็ช่างดีเหลือเกินนะคะ คุณแม่จ๋าเป็นพ่อเลี้ยงเดี่ยวนะคะ คุณแม่จ๋า ดูดูดู <laughs> โอ้ยนอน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  งงงงงงกำลังนอน สบายสบายอยู่เลย โอ้ยอิ่มแล้วครับพี่ โอ้ยดูดูมีพี่ชายที่แสนดีนะครับดู โอ้ยขอผมกินด้วยสิครับพี่นะดูแม่ โอ้ยนอนนอน นี่คิดถึงคิดถึง พูดคุยหยอกล้อกันนะคะน้องกับพี่โอ้ยยืนหลับอีกแล้วแม่ยืนหลับอีกแล้ว โอ้ยพี่ถาม นอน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  <laughs> นอนไม่อิ่มตื่นทำไมนะคะ จะหลับแล้วยังซึมซึมอยู่แม่ดูดูโอ้ย ถ้าชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยค่ะ